Direk Podcast Politics of Everyday Life เพราะการเมืองอยู่กับเราทุกที่ทุกเวลา ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ Direk Podcast ใน EP ที่ 70 ของ Podcast ของศูนย์วิจัย Direk Jayanama คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ Direk Podcast ใน EP นี้จะพาคุณผู้ฟังมาพูดคุยเรื่องของการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกา ที่กำลังจะเกิดขึ้นในราวเดือนตุลาคม คศ 2024 นี้นะครับ ซึ่งผมจะพาคุณผู้ฟังมาสนทนากับอาจารย์ดร.ปองขวัญ สวัสดิภักดิ์ อาจารย์ประจำสาขาวิชาการระหว่างประเทศคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยประเด็นสำคัญในการพูดคุยครั้งนี้เราจะมารวบยอดความน่าสนใจของแคนดิเดตผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐ และปัจจัยอื่น ๆ ที่ส่งผลต่อการตัดสินใจในการเลือกตั้งครั้งนี้กันครับ สวัสดีครับอาจารย์ปองขวัญก่อนอื่นต้องขอถามถึงความน่าสนใจของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐครั้งนี้เป็นอย่างไรบ้างครับอาจารย์
จริงๆ แล้วการเลือกตั้งครั้งนี้ถือว่าน่าสนใจมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นการเลือกตั้งที่ค่อนข้างสูสีกัน ทั้งฝ่ายเดโมแครตแล้วก็ริพับลิกันนะคะทีนี้ถ้าเราติดตามโพลมาถึงทุกวันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า ผลัดกันนำผลัดกันตามนะคะ แต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยความนิยมของทั้งสองฝ่ายจะอยู่ที่ประมาณ 50-50 ดังนั้นเนี่ยการเลือกตั้งครั้งนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นการ flip the coin ใช่ไหมคะ เหมือนการโยนเหรียญเนาะว่าสรุปแล้วเนี่ยในวันเลือกตั้งในต้นเดือนพฤศจิกายน ใครจะชนะ ดังนั้นเป็นการเลือกตั้งที่สูสีมากนะคะแล้วก็น่าจับตา แล้ว การขึ้นมาของทั้งสองคนนี้ก็อาจจะทำให้ทิศทางนโยบายของสหรัฐ แตกต่างกัน แต่ว่าตอนนี้นะขณะนี้ที่เราอัดกันวันนี้คือวันที่ 20 นะคะยังนโยบายของทั้งสองฝ่ายอาจจะยังไม่ชัดเจนอาจจะพูดได้แค่ทิศทางนโยบายเท่านั้นนะคะ จากการที่ทั้งสองฝ่ายมีการพูดหาเสียงมาแล้วบ้าง แต่ว่านโยบายที่ชัดเจนของทั้งฝ่ายริพับลิกันแล้วก็เดโมแครตเนี่ยยังไม่ชัดเจนในการเลือกตั้งในครั้งนี้ณวันนี้ที่เราอัดกันนะคะ ทีนี้พูดถึงความแตกต่างหรือความน่าสนใจของตัวผู้แทนหรือว่าตัวแทนของลงสมัครชิง เลือกตั้งประธานาธิบดีของ Republican กับ Democrat เนี่ยก็จะมองมันก็น่าสนใจตรงที่ว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยเป็นคนที่มี identity หรือว่าอัตลักษณ์ที่แตกต่างกัน คือในเชิงกายภาพเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นได้ว่าทรัมป์มีความเป็นผู้ชายผิวขาวอายุสูง ในขณะที่ แฮร์ริสเนี่ยก็คือผู้หญิง เป็น สีผิวที่ไม่ใช่ผิวขาวที่พูดอย่างนี้เพราะว่าก็เป็นการผสมกันระหว่างอินเดียนกับ ผิวดำซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทรัมป์เนี่ยพยายามจะโจมตีณขณะนี้ว่าไม่แน่ใจว่าแฮร์ริสเนี่ยเป็นคนดำจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นบอกว่าตัวเองเป็นคนอินเดียนอะไรอย่างเงี้ยเขาพยายามทำให้เห็นว่าแฮร์ริสไม่ฟิตกับ identity ไหนเลย แล้วก็แฮร์ริสอาจจะโกหกเกี่ยวกับ identity ตัวเองอะไรก็เป็นสิ่งที่ทรัมป์ ส่วนใหญ่จะชอบใช้ในการโจมตีฝ่ายตรงข้ามนะคะ ดังนั้นไอ้การที่ทั้งสองคนมีโปรไฟล์ต่างกันชัดเจนอย่างเงี้ยมันก็อาจจะค่อนข้างดึงดูดความสนใจของคนที่มี identity หลากหลายในสหรัฐอเมริกา ทีนี้จากสิ่งที่เราเชื่อมาหรือว่าเราศึกษากันมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าผู้ชายผิวขาว การศึกษาไม่สูงมากแล้วก็ทำงานที่เป็นทำงานในโรงงานที่ใช้แรงงานเนี่ยมักจะให้การสนับสนุนพรรครีพับลิกัน เพราะว่าเป็นคนที่ เจริญเติบโตก้าวหน้าในทางสังคม แหละ แต่ว่าเจริญเติบโตก้าวหน้าในสังคม ในสัดส่วนที่ต่ำกว่าคนที่เป็น identity กลุ่มอื่นๆ ดังนั้นการที่ทรัมป์ยังคงเป็นตัวแทนของคนกลุ่มนี้อาจจะทรัมป์รวย แต่ว่าคนกลุ่มนี้เขายังเชื่อว่าทรัมป์เนี่ยมีความใกล้เคียงกับคนกลุ่มเขามากสุด ก็อาจจะเป็นกลุ่มที่คนเหล่านี้สนับสนุนนะคะ ทีนี้ แฮร์ริสในฐานะที่มี identity เป็นผู้หญิง เป็นสีผิวที่ไม่ใช่คนขาวนะคะ แล้วก็มีอายุน้อยกว่าเนี่ยตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือแฮร์ริสได้การสนับสนุนจากกลุ่มผู้หญิง ค่อนข้างเยอะนะคะ ซึ่งก็ส่งผลต่อการที่ เรี่ยไรรับบริจาคนะคะ ในช่วง4อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าแฮร์ริสสามารถที่จะเพิ่มจำนวนเงินรับบริจาคที่จะสนับสนุนแคมเปญของตัวเองได้ค่อนข้างมากนะคะ ซึ่งส่วนหนึ่งก็มาจากผู้หญิงในรัฐต่างๆ หรือว่าสีผิวต่างๆorganize แล้วก็จัดการเรี่ยไรเงินเพื่อที่จะสนับสนุนแคมเปญของแฮร์ริสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เราก็จะเห็นว่าคนที่เป็นผิวดำหรือผิวหลากหลายผิวที่เป็นคนเอเชีย ผิวดำคนเอเชียแบบที่เป็นเอเชียตะวันออกเนี่ยยังไม่ชัดเจนมาก แต่ว่าเราจะเห็นว่าคนผิวดำหรือคนอินเดียเนี่ย โดยเฉพาะคนผิวดำก็เริ่มที่จะให้การสนับสนุนแฮร์ริสมากขึ้นนะคะ อีกปัจจัยหนึ่งที่เมื่อกี้พูดถึงก็คือปัจจัยในเรื่องอายุ นะคะเราเริ่มเห็นการที่ผู้สนับสนุนทั้งสองฝ่ายเริ่ม เปรียบเทียบอายุของทั้งสองคนแล้วก่อนหน้านี้อายุของไบเดนเป็นปัญหาในการขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีใช่ไหมคะการที่มีผู้สมัครลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีที่มีอายุต่ำกว่าทรัมป์ด้วย แล้วก็ยังไม่ได้อยู่ในช่วงอายุที่สูงมากเนี่ยนะคะก็เป็นการ คนก็เริ่มรู้สึกตื่นเต้นกับความแปลกใหม่นี้ แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเริ่มมีความหวัง กับการเลือกตั้งครั้งนี้มากขึ้นนั่นก็อาจจะทำให้คนจำนวนมากเริ่มมีส่วนร่วมกับการเลือกตั้งครั้งนี้มากขึ้น แล้วก็เริ่มรู้สึก ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจกับตัวเลือกในการเลือกตั้งครั้งนี้มากขึ้น
อาจารย์คิดว่าแนวโน้มของ New Voter ในการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ถ้าดูจากผลโพลเนี่ยเหมือนว่า New Voter จะสวิงมาทางด้านแฮร์ริสค่อนข้างเยอะ จากก่อนหน้านี้ที่ New Voter ยังไม่แน่ใจ เราจะจากความเข้าใจของเราถ้าเราอ่านข่าวเนี่ยเราจะเห็นว่าในรั้ว มหาวิทยาลัยของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนักศึกษาส่วนใหญ่จะมีความเป็น liberal สูง ก็คือมีความเป็นฝ่ายซ้าย ถ้าในกรณีของอเมริกาก็คือเป็นค่อนข้าง lean มาทางซ้ายนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มักจะรังเกียจทรัมป์ แล้วก็เชียร์เดโมแครตนะคะ แต่ทีเนี้ยการที่คนกลุ่มนี้ตอนแรกยังให้การสนับสนุนไบเดนได้ไม่เต็มที่ก็เพราะว่าแม้ว่าตัวเองจะไม่ชอบทรัมป์แต่ก็เห็นแล้วว่าการทำงานของไบเดนในช่วงที่ผ่านมาเป็นยังไง แล้วยิ่งเห็นจากการดีเบตกับทรัมป์นะคะ ครั้งล่าสุดเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าไบเดนเนี่ยไม่ได้มีสภาวะทางร่างกายที่เหมาะสมกับการขึ้นมาเป็นประธานาธิบดี ดังนั้นหลังจากที่เปลี่ยนตัวผู้ลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของเดโมแครตจากไบเดนมาเป็นแฮร์ริสเนี่ยก็จะทำให้ New Voter จำนวนหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้ว lean ไปทางเดโมแครตอยู่แล้ว มีความตื่นเต้นมากขึ้น แล้วก็อาจจะออกไปใช้สิทธิ์มากขึ้น ในการสนับสนุนเดโมแครต
อย่างนี้สามารถกล่าวได้ไหมครับว่าทรัมป์อาจจะได้เปรียบในแง่ของประสบการณ์ที่เคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐมาก่อนครับอาจารย์
อาจจะได้เปรียบในเชิง จะเรียกว่าประสบการณ์ก็ไม่ใช่ เพราะว่าจริง ๆ แล้วทรัมป์อยู่ในตำแหน่งประธานาธิบดีมาหนึ่งสมัย 4 ปีแฮร์ริสก็อยู่ในตำแหน่งรองประธานาธิบดีมา 1 สมัย 4 ปีเท่ากันนะคะจริง ๆ แล้วเนี่ยประสบการณ์ของแฮร์ริสก็ค่อนข้างเพิ่มพูนมากขึ้นในช่วง 4 ปีที่ผ่านมา ความน่าสนใจอยู่ตรงนี้ก็คือว่าทรัมป์เนี่ยก็มีแฟนพันธุ์แท้ของเขาอยู่หลายคนอยู่แล้ว ซึ่งอันนั้นจะเกี่ยวกับการที่เป็นประธานาธิบดี 4 ปีหรือเปล่าอันเนี้ยไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เป็นเพราะว่า message ของทรัมป์ค่อนข้างชัดเจนว่าเขาต้องการการสนับสนุนจากคนกลุ่มไหน นะคะ แล้วเขาพยายามผลักดันการที่จะให้สหรัฐอเมริกากลับมาเติบโตทางเศรษฐกิจยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็กีดกันคนต่างชาติยังไงเนี่ยคือ key message พวกนี้ชัดเจน คือแม้ว่าจะไม่ได้มีประสบการณ์ 4 ปีที่เป็นประธานาธิบดีเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็ชัดเจน ทีนี้ความน่าสนใจอยู่ตรงนี้ ความน่าสนใจอยู่ตรงที่ว่า จริง ๆ แล้วตอนนี้นักวิเคราะห์ การเมืองสหรัฐอเมริกาที่เราต้องฟังกันทุกวันเลยนะ เพราะมันเปลี่ยนทุกวันตอนนี้เนี่ยนะคะ เริ่มออกมาบอกว่าจริง ๆ แล้วเหตุผลที่ทำให้แฮร์ริสเนี่ยขึ้นมา เป็นที่น่าจับตามองแล้วก็ทำให้โพลหลาย ๆ ที่เนี่ยเริ่มพลิกเนี่ยนะคะ มาจากปัจจัยกับการที่ เขาไม่ได้อยู่ในหน้าสื่อเยอะขนาดนั้น ดังนั้นการเป็นที่ไม่รู้จัก อาจจะเป็นผลดีกับประธานาธิบดีการเลือกตั้งครั้งนี้มากกว่า เพราะว่า กลายเป็นว่าไม่ว่าคนเราเนี่ยปกติเวลาเราจ้องมอง หรือว่าเราพยายามเข้าใจว่าคนคนนั้นเป็นใครเนี่ยเรามักจะจ้องที่ข้อเสียมากกว่าข้อดี ดังนั้นการที่แฮร์ริสไม่ได้อยู่ในหน้าสื่อ และไม่ค่อยได้รับการ mention ในสื่อในตลอด 4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ มันทำให้อันนี้คือสิ่งที่นักวิเคราะห์เขาพูดกันนะคะแฮร์ริสมีความใกล้เคียงกับแคนดิเดตเดโมแครตในอุดมคติของผู้เลือกตั้งมากกว่า เพราะว่าคนอื่นเนี่ยคือเขาบอกว่าเวลาทำโพลเนี่ยเวลาถามประชาชนหรือเป็น voter voter จะให้คะแนนเดโมแครตมากกว่าแบบที่ไม่ได้ใส่ชื่อคน พอใส่ชื่อคนแล้วเนี่ย คะแนนที่บอกว่าจะโหวตให้ก็ต่ำลง แต่ว่าแฮร์ริสเนี่ยมีความใกล้เคียงกับแคนดิเดตพรรคเดโมแครตที่ไม่มีชื่อมากที่สุด นั่นเป็นเพราะว่า สิ่งที่เป็น baggage หรือว่าสิ่งที่เป็นภาพติดลบเนี่ยมันยังไม่ได้ถูก จดจำในบรรดาพวกผู้ที่เป็น voter ขนาดนั้นค่ะ
อาจารย์มองว่าการเลือกตั้งสหรัฐจะยังส่งผลต่อการกำหนดทิศทางนโยบายต่างประเทศของไทยหรือไม่ครับ
แน่นอนค่ะแน่นอน ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าตอนนี้คืออาจจะเป็นฉันทามติของสหรัฐอเมริกาแล้วว่าการเติบโตขึ้นของ จีนเนี่ยเป็นปัญหา นะคะ ทีนี้เมื่อมันเป็นฉันทามติ ว่าจีนเป็นภัยคุกคามเป็นปัญหา แต่สิ่งที่สองพรรคเนี่ยไม่เหมือนกันก็คือวิธีการคิดเกี่ยวกับการรับมือการเติบโตขึ้นของจีนนะคะทีนี้ในกรณีของแฮร์ริสเนี่ย จริงๆทั้งคู่เนี่ยตอนนี้ยังไม่ชัดว่านโยบายที่มีต่อจีนเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้เรายังไม่พูดถึงกรณีอื่นนะยูเครนอิสราเอลอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเปลี่ยนแปลงเหมือนกันแต่ว่าที่พูดถึงจีนเนี่ยเพราะว่าจีนอาจจะส่งผลกับประเทศไทยมากที่สุดนะคะกรณีเนี้ยอาจจะมี อิทธิพลต่อการกำหนดนโยบายของไทยมากที่สุด ทีนี้ถ้าดูจากการดูคร่าวๆนะคะคาดคะเน ถ้าสมมติว่า แฮร์ริสใช้นโยบายที่ใกล้เคียงกับไบเดน นะคะสมมุติซึ่งอาจจะในความเป็นจริงแล้วอาจจะมีความแตกต่างกันก็ได้นะคะ เราจะเห็นว่าวิธีการรับมือกับการเติบโตขึ้นของจีนเนี่ย รัฐบาลไบเดนใช้อยู่2อย่างด้วยกันก็คือ1พยายามทำให้พันธมิตรเข้มแข็งมากขึ้นพันธมิตรในเอเชียตะวันออกเข้มแข็งมากขึ้น นะคะเช่นการที่ reassure พันธมิตรนะคะว่าจะมีการเสริมสร้างความสัมพันธ์กันไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรกับเกาหลีใต้หรือว่าญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งเมื่อเป้าหมายของพรรคเดโมแครตเนี่ยหรือว่ารัฐบาลไบเดน คือการสร้างเสริมความแข็งแกร่งของพันธมิตรเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าจะมีการพยายามให้ไทยเลือกข้างมากขึ้นนะคะก็คือว่าไทยอาจจะต้องแสดงออกว่าอยู่ในฝ่ายของโลกเสรีมากขึ้นนะคะ ตอนนี้ไทยก็พยายามเดินเกม หลายอย่างพร้อมกันเช่นเราก็พยายามเข้าเป็นส่วนหนึ่งของ OECD อะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าจะมีผลต่อการที่เราเข้าเป็นส่วนหนึ่งของ BRICS หรือเปล่าอันนี้อาจจะเป็น question ว่าตอนนี้ยังแต่ว่าเราต้องดูต่อไปในอนาคตนะคะ อันที่สองของรัฐบาลไบเดนก็คือมีการ ควบคุมการค้าตัดความสัมพันธ์แต่เป็นเฉพาะเรื่องนะคะก็คือมีการกีดกันการค้าในเรื่อง ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีและการลงทุนในชิปใช่ไหมคะมีการห้ามนักลงทุนสหรัฐอเมริกาไปลงทุนในจีนอะไรเงี้ยในเรื่องที่การผลิตชิปก็คือจะไม่ได้เป็นการกีดกันทางการค้าแบบสมบูรณ์แบบแต่ว่า target ไปใน sector ที่คิดว่าสำคัญกับเรื่องความมั่นคงของประเทศมากที่สุดนะคะดังนั้น ถ้าเกิดว่าเป็นการควบคุมการค้าหรือกีดกันทางการค้าเฉพาะเรื่องเนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับไทยขนาดนั้นยกเว้นว่าไทยมีศักยภาพในการสามารถผลิตเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องชิปหรือเรื่องเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงได้ นะคะทีนี้ทรัมป์ก็ยังไม่ได้พูดชัดเจนว่าจะทำยังไงกับจีนแต่ถ้าดูจากแนวโน้มแล้วก็คาดคะเนจากสิ่งที่ทรัมป์ทำในตอนที่เขาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยก็คือว่าการจัดการกับการพังอาจขึ้นของจีนของเขาก็คือการกีดกันทางการค้า เพราะเชื่อว่าในเมื่อโลกตอนนี้เนี่ยจีนเองก็พึ่งพาสหรัฐในการส่งออกสินค้าไปยังสหรัฐอเมริกาใช่ไหมคะการที่ทำให้จีนไม่สามารถส่งออกสินค้าไปสหรัฐอเมริกาได้หมายความว่ายังไงหมายความว่าเศรษฐกิจจีนก็จะตกต่ำลงแล้วก็จะส่งผลกระทบต่อการเติบโตทางด้านอำนาจของจีนเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นถ้าทรัมป์ยังคงใช้นโยบายแบบนี้อยู่แปลว่าอะไรแปลว่า ฐานการผลิตหลายๆอย่างมันจะต้องการที่ผลิตที่อื่นที่ไม่ใช่จีนนะคะทีนี้ขึ้นอยู่กับว่าไทยจะสามารถตกลงเรื่อง FTA กับสหรัฐอเมริกาได้แค่ไหนเราสามารถดึงดูดนักลงทุนให้เข้ามาที่เมืองไทยได้แค่ไหนอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ เราอาจจะต้องกำหนดนโยบายไม่ใช่นโยบายทางด้านการทูตหรือว่าต่างประเทศอย่างเดียวแต่ว่าเป็นนโยบายในเชิงเศรษฐกิจด้วยซึ่งเราอาจจะดูตัวอย่างจากเวียดนามในช่วงที่เกิดสงครามทางการค้ากับจีนได้เวียดนามเป็นอีกประเทศที่สามารถดึงเอาฐานการผลิตมาไว้ที่ประเทศตัวเองแล้วก็ทดแทนการผลิตจากประเทศจีนแล้วก็เติบโตขึ้นอย่างที่เราเห็นได้ค่ะ
สำหรับคำถามสุดท้ายครับอาจารย์ อยากให้อาจารย์ช่วยแนะนำต่อผู้ฟังครับที่อาจจะสนใจการเมืองสหรัฐนะครับว่า อะไรคือสิ่งที่ควรติดตามการเมืองการเลือกตั้งของสหรัฐในครั้งนี้ แล้วก็นับจากนี้ไปครับอาจารย์
การเมืองในสหรัฐอเมริกานะคะก็นอกจากเรื่องจีนที่เราคุยกันไปแล้วนิดนึงนะคะการเลือกตั้งในสหรัฐอเมริกาในครั้งนี้อาจจะเป็นการโฟกัสในเรื่องภายในประเทศส่วนใหญ่อาจจะมีหนึ่งประเทศ ประเด็นหนึ่งสองประเด็นที่เป็นเรื่องต่างประเทศอันเมื่อจีนไปละอีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องอิสราเอลนะคะแล้วก็อาจจะพูดถึงยูเครนด้วย อิสราเอลอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่แต่เรายังไม่สามารถบอกได้เลยว่าทิศทางตอนนี้จะเป็นยังไงตอนนี้ที่กำลังมี Democrat National Convention อยู่ตอนนี้อยู่ที่ชิคาโกเนี่ยนะคะในช่วงอาทิตย์นี้เนี่ยปรากฏว่ามีการประท้วงต่อต้านการให้การสนับสนุนอิสราเอลขนาดใหญ่มากอยู่ที่ชิคาโกตอนนี้ในเวลาเดียวกัน ดังนั้นมันก็จะกลายเป็นประเด็นหนึ่งที่ทั้งสองฝ่ายอาจจะได้รับแรงกดดันนะคะจากทั้งฝ่ายที่สนับสนุนอิสราเอลและฝ่ายที่ต่อต้านอิสราเอลซึ่งตอนนี้เรายังไม่สามารถดูได้เลยว่าทิศทางของทั้งสองฝ่ายเป็นยังไงเพราะว่าในรัฐบาลไบเดนเนี่ยเราก็เห็นว่ามีการสนับสนุนอิสราเอลแต่ว่าตัวแฮร์ริสเนี่ยก็มีการประณามการใช้ความรุนแรงของอิสราเอลเช่นเดียวกันนะคะไม่ยอมพบเนตันยาฮูอะไรเงี้ยเป็นต้น ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ ทิศทางยังไม่ชัดเจนแต่จะเป็นประเด็นหนึ่งถ้าพูดถึงเรื่องการระหว่างประเทศนะคะอาจจะมีประเด็นเรื่องยูเครนกับรัสเซียใช่ไหมคะที่เราในฐานะสหรัฐอเมริกาเนี่ยควรจะให้การสนับสนุนแค่ไหนนะคะในกรณีไบเดนเนี่ยให้การสนับสนุนและช่วยเหลือยูเครนเต็มที่ทั้งทางด้านอาวุธแล้วก็ด้านเงินนะคะทรัมป์เคยออกมาพูดว่าถ้าเป็นการช่วยเหลือยูเครนจะให้เป็นการช่วยเหลือในการให้กู้ ก็จะไม่ได้เป็นการให้อาวุธและให้การสนับสนุนทางการเงินแล้วนะคะ แล้วก็ประเด็นอื่นๆจะเป็นเรื่องภายในประเทศและนอกเหนือจากเรื่องพวกนี้เช่น immigration นะคะจะเอายังไง จะมีการให้คนเข้าไปในประเทศมากขึ้นน้อยหรือมากแค่ไหนตอนนี้แฮร์ริสเนี่ยก็เริ่มมาใช้ การอธิบายนโยบายในเชิงที่เป็นกลางมากขึ้นก็คือแฮร์ริสเริ่มออกมาบอกแล้วว่าจะทำให้กระบวนการการขอลี้ภัยเข้าไปในสหรัฐอเมริกายากขึ้นนะก็จะเป็นการควบคุม immigration หรือว่าผู้อพยพเข้าไปในสหรัฐอเมริกานะคะ ประเด็นอีกอันนี้คือ การอพยพคนเข้าเมืองเป็นหนึ่งประเด็นแน่ๆจะเป็นประเด็นใหญ่ ประเด็นที่สอง ก็จะเป็นเรื่องการ ส่งเสริมเศรษฐกิจก็อย่างที่ทุกคนทราบคือเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาตอนนี้กำลังมีเงินเฟ้อค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็ข้าวของก็แพงมากในสหรัฐอเมริกาตอนนี้จะทำยังไงในการสนับสนุนให้ ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะ เติบโตได้มากขึ้นนะคะซึ่งกรณีของทรัมป์เนี่ยก็จะมีมาตรการ tax cut หรืออะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะส่วนแฮร์ริสเองเนี่ยก็จะมีการกรณี support อื่นๆอันนี้ก็ต้องมาดูกันว่าสองฝ่ายจะเอายังไงเรื่องการเติบโตทางเศรษฐกิจนะคะ อีกประเด็นหนึ่งที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการเติบโตทางเศรษฐกิจก็คือการ ถ้าแฮร์ริสทำต่อจากไบเดนเขามองว่า engine หนึ่งหรือว่า ตัว spark ไฟฟ้าทางเศรษฐกิจอันนึงของสหรัฐอเมริกาคืออุตสาหกรรมสีเขียวพวก EV อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะถ้าแฮร์ริสทำต่อนะคะ ก็อาจจะมีการสนับสนุนให้มีการลงทุนใน EV มากขึ้นนะคะซึ่งแตกต่างกับทรัมป์พอทรัมป์มองว่า EV เนี่ยเป็นภัยคุกคามกับ อุตสาหกรรมรถยนต์แบบทั่วไปอะรถยนต์ที่ใช้แก๊สของสหรัฐอเมริกาที่เนี้ยก็ต้องดูอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง vision ในการที่ความแตกต่างของอีกหนึ่ง vision ในการพัฒนาเศรษฐกิจนอกนั้นก็จะมีประเด็นปลีกย่อยเช่นhealthcare นะคะจะเอายังไง มีประเด็นเรื่องการทำแท้งอะไรเงี้ยเป็นต้นค่ะแต่ว่าเรื่องหลักๆครั้งนี้น่าจะอยู่ในเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลัก
ขอขอบพระคุณอาจารย์ปองขวัญ สวัสดิภักดิ์มากครับที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ ผมว่าการเลือกตั้งสหรัฐเป็นที่น่าจับตามองตามประเด็นที่อาจารย์ปองขวัญได้กล่าวไว้นะครับทั้งสำหรับนักศึกษาด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศผู้สนใจการเมืองสหรัฐ และอาจรวมไปถึงผู้ที่จะได้รับผลกระทบจากการกำหนดทิศทางของการเลือกตั้งในครั้งนี้ด้วยนะครับ ทั้งนี้ในเชิงนโยบายของแคนดิเดตประธานาธิบดีทั้งสองท่านน่าจะชัดเจนยิ่งขึ้นหลังมีการดีเบตที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับ หากมีประเด็นไหนที่น่าสนใจผมจะชวนคุณผู้ฟังมาพูดคุยร่วมกันกับอาจารย์ปองขวัญอีกครั้งหนึ่งนะครับ สุดท้ายนี้หากพอดแคสต์ของเราพอจะมีประโยชน์อยู่บ้างก็สามารถแชร์ให้กับเพื่อนสนิทคนในครอบครัวหรือเพื่อนร่วมงานฟังกันได้นะครับ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆของพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ท่านสามารถรับฟังเนื้อหาดีๆจากศูนย์วิจัย Direk Jayanama ได้ทาง Direk Podcast ผ่านช่องทาง SoundCloud และ Spotify รวมทั้งยังสามารถติดตามความเคลื่อนไหวและสาระดีๆจากพวกเราได้ทาง Facebook Direk Jayanama Research Center